สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AEMO TORS วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวรถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย Toyota Fortuner รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมเราจะพาไปดูรายละเอียดกันทั้งภายนอก ภายในเครื่องยนต์และราคาทั้งหมดแบบเจาะลึก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner รุ่นนี้ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ดุดันแต่เพิ่มเติมเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบ bi-beam ที่มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหรา กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีความกว้างรับกับกันชนหน้า เพิ่มมิติให้ตัวรถดูบึกบึนและทันสมัยมากขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding ให้ความรู้สึกพรีเมียม และล้ออลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยช่วยเติมเต็มความสปอร์ตและหรูหราได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะพบกับความกว้างขวางหรูหราและเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักวัสดุตกแต่งภายในถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งหุ้มหนังแบบพรีเมียมที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ เบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้ และเบาะแถวที่ สาม พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอ ที เอฟ ที ที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน Fortuner ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในส่วนของระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ ซ้ายขวาและยังมีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลังด้วย ช่อง ยู เอส บี และที่ชาร์จไร้สายก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารเรียกได้ว่าครบทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Toyota Fortuner มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร โดยรุ่น สองจุดแปด ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time ซี ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock ทำให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเขา หรือทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด แดก และระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ช่วยเสริมความปลอดภัยขณะขับขี่ในทุกสถานการณ์ และถ้าใครชอบการขับขี่แบบออฟโรด Fortuner ยังมาพร้อมระบบควบคุมการขับขี่แบบเลือกโหมดได้ ทั้ง Eco Mode และ Power Mode ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันหรือให้การตอบสนองเครื่องยนต์ที่รวดเร็วทันใจขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้ขับขี่ สำหรับเรื่องความปลอดภัย Toyota Fortuner ยังติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ในบางรุ่นซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบไฟสูงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคานั้น Toyota Fortuner มีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น สองจุดสี่ จี สอง ดับเบิลยู ดี และไล่ไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Legender สองจุดแปด สี่ ดับเบิลยู ดี แอท ที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่คุณเลือก เรียกได้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับ เอส ยู วี ระดับนี้ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่พร้อมลุยและความปลอดภัยระดับสูง Toyota Fortuner จึงยังคงเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่คนไทยไว้วางใจและเลือกใช้มาอย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ไม่ว่าจะพาครอบครัวออกทริปหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็เอาอยู่ทั้งหมด ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ครบเครื่องเรื่องดีไซน์ความสบายและความสามารถในการขับขี่ทุกสภาพถนน Toyota Fortuner คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AEMOTORS เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆและข่าวสารในวงการยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AEMOTORS วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวรถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย Toyota Fortuner รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมเราจะพาไปดูรายละเอียดกันทั้งภายนอก ภายใน เครื่องยนต์และราคาทั้งหมดแบบเจาะลึก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner รุ่นนี้ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ดุดันแต่เพิ่มเติมเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น โดดเด่นด้วยไฟหน้า เลดโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam ที่มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างกลางวันแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหรา กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีความกว้างรับกับกันชนหน้า เพิ่มมิติให้ตัวรถดูบึกบึนและทันสมัยมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบ Light Guiding ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ออลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยช่วยเติมเต็มความสปอร์ตและหรูหราได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะพบกับความกว้างขวางหรูหราและเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักวัสดุตกแต่งภายในถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งหุ้มหนังแบบพรีเมียมที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ เบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้ และเบาะแถวที่ สาม พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอ ที เอฟ ที ที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน Fortuner ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในส่วนของระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ ซ้ายขวาและยังมีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลังด้วย ช่อง ยู เอส บี และที่ชาร์จไร้สายก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารเรียกได้ว่าครบทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Toyota Fortuner มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร โดยรุ่น สองจุดแปด ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time ซี ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock ทำให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเขา หรือทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด แดก และระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ช่วยเสริมความปลอดภัยขณะขับขี่ในทุกสถานการณ์ และถ้าใครชอบการขับขี่แบบออฟโรด Fortuner ยังมาพร้อมระบบควบคุมการขับขี่แบบเลือกโหมดได้ ทั้ง Eco Mode และ Power Mode ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันหรือให้การตอบสนองเครื่องยนต์ที่รวดเร็วทันใจขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้ขับขี่ สำหรับเรื่องความปลอดภัย Toyota Fortuner ยังติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ในบางรุ่นซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบไฟสูงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคานั้น Toyota Fortuner มีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น สองจุดสี่ จี สอง ดับเบิลยู ดี และไล่ไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Legender สองจุดแปด ซี ดับเบิลยู ดี แอท ที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่คุณเลือก เรียกได้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับ เอส ยู วี ระดับนี้ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่พร้อมลุยและความปลอดภัยระดับสูง Toyota Fortuner จึงยังคงเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่คนไทยไว้วางใจและเลือกใช้มาอย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ไม่ว่าจะพาครอบครัวออกทริปหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็เอาอยู่ทั้งหมด ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ครบเครื่องเรื่องดีไซน์ความสบายและความสามารถในการขับขี่ทุกสภาพถนน Toyota Fortuner คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AEMOTORS เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆและข่าวสารในวงการยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AEMOTORS วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวรถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย Toyota Fortuner รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมเราจะพาไปดูรายละเอียดกันทั้งภายนอก ภายในเครื่องยนต์และราคาทั้งหมดแบบเจาะลึก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner รุ่นนี้ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ดุดันแต่เพิ่มเติมเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบ bi-beam ที่มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหรา กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีความกว้างรับกับกันชนหน้า เพิ่มมิติให้ตัวรถดูบึกบึนและทันสมัยมากขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยช่วยเติมเต็มความสปอร์ตและหรูหราได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะพบกับความกว้างขวางหรูหราและเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักวัสดุตกแต่งภายในถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งหุ้มหนังแบบพรีเมียมที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ เบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้ และเบาะแถวที่ สาม พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอ ที เอฟ ที ที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน Fortuner ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในส่วนของระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ ซ้ายขวาและยังมีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลังด้วย ช่อง ยู เอส บี และที่ชาร์จไร้สายก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารเรียกได้ว่าครบทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Toyota Fortuner มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร โดยรุ่น สองจุดแปด ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock ทำให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเขา หรือทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด แดก และระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ช่วยเสริมความปลอดภัยขณะขับขี่ในทุกสถานการณ์ และถ้าใครชอบการขับขี่แบบออฟโรด Fortuner ยังมาพร้อมระบบควบคุมการขับขี่แบบเลือกโหมดได้ ทั้ง Eco Mode และ Power Mode ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันหรือให้การตอบสนองเครื่องยนต์ที่รวดเร็วทันใจขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้ขับขี่ สำหรับเรื่องความปลอดภัย Toyota Fortuner ยังติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ในบางรุ่นซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบไฟสูงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคานั้น Toyota Fortuner มีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น สองจุดสี่ จี สอง ดับเบิลยู ดี และไล่ไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Legender สองจุดแปด ซี ดับเบิลยู ดี แอท ที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่คุณเลือก เรียกได้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับ เอส ยู วี ระดับนี้ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่พร้อมลุยและความปลอดภัยระดับสูง Toyota Fortuner จึงยังคงเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่คนไทยไว้วางใจและเลือกใช้มาอย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ไม่ว่าจะพาครอบครัวออกทริปหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็เอาอยู่ทั้งหมด ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ครบเครื่องเรื่องดีไซน์ความสบายและความสามารถในการขับขี่ทุกสภาพถนน Toyota Fortuner คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AEMOTORS เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆและข่าวสารในวงการยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ